สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดี 2022 ครับ คลิปนี้ที่ไม่มีช่วงเช้าเพราะว่าเมื่อเช้ารีบครับปั่นของวันพฤหัสและวันศุกร์เมื่อคืนวันศุกร์บอกจะปั่นให้เสร็จก็ดันต้องรีบไปวันเกิดแฟนครับไปเซอร์ไพรส์วันเกิด มนุษย์แฟนนี่เทียบอะไรก็อะไรเทียบก็ไม่ได้อะไรครับ ก็เลยเจอกันอีกทีคืนตอนนี้เลยรวมถึงรีบกระทั่งไม่ได้ออกกำลังกายนะเมื่อวานเลยต้องมาชดใช้กรรมวันนี้ครับนี่ก็เลยทำอาหารกินข้าวเสร็จแล้วเราออกกำลังกายแล้วก็การเปิดคลิปไปเลยตรงนี้ก็วันนี้มันเป็นครบ7วันของ 2022 สวัสดี 2022 แล้วนะครับก็คอนเทนต์นี้ตั้งใจจะทำมาเพื่อบันทึกความทรงจำของปีนี้เอาไว้ดูปีหน้าเพื่อชวนหลายๆคนเข้ามาบันทึกด้วยกันหลังจากที่ผ่านมา1อาทิตย์ความรู้สึกของบันทึกทั้งหมด7หน้าก็มีความสุขดีครับมีความสุขดีนะเว้ยไอ้แฟรงค์ในปี 2021 นะวันที่ 28 เดือน 8 2021 เนี่ยมันยังมีความสุขดีแล้วมึงก็ตั้งใจจะลดน้ำหนักอีกแล้วแล้ววันนี้ก็ลดมาได้3วัน เพราะว่า3วันสิคือพุธพฤหัสศุกร์เสาร์3-4วันนี่แหละก็รอดูว่ามึงจะลดได้ตอนเดือนที่เท่าไหร่ เหนื่อยชิบหาย มีใครลดตามครับลดตามคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยอย่าลืมเข้ามาจดบันทึกกันไว้นะครับนี่ก็ครบอาทิตย์แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มคลิปวันอาทิตย์คลิปที่1ของอาทิตย์ที่2แล้ววันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ squat อยู่เดี๋ยว squat เซต2ก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของมาตรการเขาเคาะออกมาแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เหนื่อยครับเซตที่2พอดีก็คือผมได้ข่าวอันนี้เป็นข่าวที่ทำงานนะครับมาตรการการล็อกดาวน์เนี่ยยังคงดำเนินต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผมขึ้นรูปด้วยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สังเกตก็คือห้าง โอ้ยเมื่อยวะห้างเนี่ยถ้าจะเข้าห้างอ่ะเห็นเขาเขียนไว้ตามรูปไปนะก็คือคนที่เข้าห้างเนี่ย ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยให้ครบแล้ว2เข็มหรือว่าร้านอาหารเขาให้เปิดได้แต่ว่าเปิดแบบ 50% คนที่ใช้บริการก็ต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว2เข็มเหมือนกันพอเห็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่า มันก็เรียกว่าอะไรเดียวก็ safe เปิดให้ทำกิจการกัน ถ้าจะรอวัคซีนที่ได้นี่ก็ส่วนตัวผมอย่างที่ผมตอนนี้เห็นในคลิปแล้วครับผมได้เป็นซีโนแวคบวกแอสตราจริงคุยกับจารย์ไอซ์บอกว่าไฟเซอร์นี่คือดีสุดเห็นบอกว่าคนฉีดไฟเซอร์ภูมิจะขึ้น 20,000 เลยแล้วก็ไม่เป็นไรก็มี2อันนี้ก็ยังดีกว่าไม่มีส่วน ใครที่ยังไม่ฉีดก็ผมว่าผมไม่ได้จะ perspective อะเรื่องของ anti หรือว่าอะไรเงี้ยเรายังคงเหมือนเดิมแต่แค่รู้สึกว่าการดำรงชีวิตหรือ survival ประจำวันก็ผมรู้สึกว่าฉีดมันก็ดีกว่า มันอย่างน้อยก็ตัดเปอร์เซ็นต์การตายเราไปได้เยอะเหมือนกันก็ไปรับวัคซีนกันดีกว่านะครับมาตรการเคาะมาแล้วก็ยังคงต้องใช้ชีวิตงี้กันต่อไปใครที่สู้อยู่ก็ fighting นะครับเซต3ด้วยเดี๋ยวเมาส์ต่อ อันนี้ที่ไม่ได้พอได้ดูเลยดูตู้อยู่นะตู้ดิเลก EP ใหม่พี่จอนลงรีวิวโมเดลใครเป็นเรียกว่าอะไรใครที่แบบว่าเป็นสายของเล่นก็ลองไปดูโอ้ยเหนื่อยเมื่อกี้ไม่ใช่เซต2ด้วยเซต3เหลืออีก2เซตแต่ผมรู้สึกว่าโอเคคนเรามัน survive ได้อยู่แล้วแหละกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามก็ระวังตัวหรือว่าธุรกิจใครที่มันล้มไปในช่วงนี้ก็สู้ๆครับสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงผมเชื่ออย่างนั้นโอ้ยเหนื่อย ก็ อาทิตย์หน้านี่ spoil หน่อยดีกว่าคุยกับโลไว้ไม่รู้ว่ายังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ confirm จะกลับมาถ่าย kitchen แล้วเว้ยมีเมนูอยากแชร์ด้วยเป็นเมนูที่เหมาะกับช่วงนี้มากใครอยากเอาไปทำตามก็ลองดูเดี๋ยวรอก่อนรอ confirm เดี๋ยววันถ่ายก็จะมีเบื้องหลังอยู่ในสวัสดี2022นี่แหละเฮ้ยมีอะไรไหมไอ้นัท ไอ้นัทแม่งป้ายยามาอีกอะเรื่องเคาน์เตอร์ล่าปีศาจยังไม่ถึงไหนเลยแม่งป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซาลา อะไรสักอย่างนึงครับศึกซาลาอะไรสักอย่างเนี่ยใน Netflix เดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้ดูแล้วกันแม่งป้ายยามาแล้วบอกว่าสนุกดีพี่คล้ายๆกับเดินเรื่องคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เดี๋ยวรอกันวันนี้แม่งป้ายยามา Netflix ผมอายุโอ้โหเดี๋ยวรอเงินเดือนเลยเงินเดือนวันจันทร์นี้เงินเดือนออกแล้วเดี๋ยวต่ออายุแล้วก็จะไปตะลุยซีรีส์ที่นัดป้ายยามาวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับนี่นะครับบันทึกหน้าสุดท้ายของอาทิตย์นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกับบันทึกหน้าใหม่จริงแม่งต้องวันเสาร์จริงต้องบันทึกหน้าใหม่ของวันนี้นะเพราะนับวันเสาร์แต่เปล่าครับก็ในครบ7วันวันนี้ก็วันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นหน้าหนึ่งรายการระดับนี้นะโอเคฮะบันทึกหน้าสุดท้ายวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับยังมีความสุขดีครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขียนบันทึกใหม่ก็เดี๋ยวดูว่าอารมณ์ดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรที่มันกระทบเราบ้างบันทึกของวันนี้28เดือน8 2021ครับผมสวัสดี2022 Fighting นะครับเจอกันอาทิตย์หน้า เจอกันพรุ่งนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเลย บาย